ภูเขา ทะเล น้ำตก รวมถึงป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ที่ดูแลพื้นที่กว่า แปดสิบ ล้านไร่ในไทย ซึ่งเปิดให้ผู้คนได้เข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าของประเทศนี้ แต่ว่ากรมอุทยานมักถูกตั้งคำถามเสมอถึงการจัดงบประมาณครับ รวมถึงมีข่าวทุจริตคอร์รัปชันและเงินนอกงบประมาณที่ยากต่อการตรวจสอบในการใช้จ่าย ทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่าจริงๆแล้วกรมอุทยานมีรายได้จากช่องทางใดบ้าง มีวิธีจัดสรรกันอย่างไร และมีความผิดปกติอะไรหรือไม่ สำรวจเรื่องราวเหล่านี้ไปพร้อมกันในรายการ Key Message ครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสัดส่วนป่าถึงลดลงทุกปี ทั้งที่ประเทศไทยเรามีงบที่เรียกว่างบปลูกต้นไม้ทุกปีนะครับ แต่ละปีกระทรวงต่างๆของไทยจะได้รับเงินจากงบประมาณแผ่นดิน ที่ต้องผ่านด่านสสในการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี ทำให้ประชาชนได้เห็นครับว่าเงินภาษีที่เสียไปจะถูกใช้ไปทำอะไรบ้าง พอสังคมเริ่มพูดคุยเรื่องงบประมาณของกรมอุทยาน แนวคิดก็มักจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับฝั่งหนึ่งมองว่าประเด็นสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ หากต้องการให้ไทยมีธรรมชาติที่สวยงามต่อไป ก็ไม่ควรตัดลดงบประมาณของกรมอุทยานลง แต่ควรต้องเพิ่มงบประมาณด้วยซ้ำ เพื่อให้เงินไปถึงเจ้าหน้าที่และผู้พิทักษ์ป่าให้มีเงินดูแลธรรมชาติมากขึ้น แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เราได้พูดคุยกับที่วัดดำแก้วที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถึงประเด็นนี้เขาเล่าครับว่าเป็นความจริงที่นักการเมืองหลายคนทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านมักจะเสนอให้ตัดลดงบที่ไม่สมเหตุสมผลของกรมอุทยานออกไป เช่นให้ตัวแทนของกรมอุทยานเลือกว่าจะตัดงบใดระหว่างงบกำลังคนกับงบปลูกป่า ถามว่าทำไมถึงต้องเสนอตัดงบปลูกป่าคุณที่วัดอธิบายครับว่าหากได้พูดคุยกับคนที่ทำงานในกรมอุทยานจะพบว่าการทุจริตคอร์รัปชันสามารถทำได้ด้วยสี่ช่องทางใหญ่ๆครับได้แก่ส่วนงบประมาณบุคคล งบปลูกป่า เงินนอกงบประมาณจากการเก็บค่าเข้าอุทยาน และการจัดซื้อจัดจ้าง และเมื่อเทียบกับบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ที่ทำโครงการปลูกป่า เขาจะใช้ระบบดาวเทียมส่งข้อมูล ติดตามว่าป่าที่ไปปลูกแต่ละปีอยู่ตรงไหน ตอนนี้ต้นไม้โตขึ้นเท่าไหร่แล้ว เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าได้ แต่ว่ากรมอุทยานมักจะเขียนโครงการปลูกป่าทุกปี แต่ไม่เคยเสนอแนวทางการติดตามอย่างที่ว่ามาครับสสจึงมักขอให้ตัดลดงบประมาณในส่วนนี้เป็นประจำ
งบปลูกป่าของกรมอุทยานกับกรมป่าไม้อะไม่เคยมีระบบตรวจสอบ เราไม่มีระบบ tracking แปลงปลูกป่าของของกรมอุทยาน การใช้งบประมาณปลูกป่าของกรมอุทยานมันไม่มีจริง เวลาเขามาทำแผนขอที่สภา เขาบอกว่า เขาขอเป็นงบปลูกป่าคุณควรจะแนบมาด้วยว่าแบบเนี่ยละติจูดเท่านี้ลองติจูดเท่านี้คือตำแหน่งอ่ะให้เราไปเช็คได้อะว่ามันมันปลูกจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยงบขอไปเท่านี้ปลูกได้เท่าไหร่จะมารายงานไหมมันว่าพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นข่าวก็พื้นที่ป่าก็ลดลงทุกปีแล้วสงสัยไปปลูกตรงไหนเราไม่รู้เปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำว่าแบบว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นป่าทิพย์อะจากงบที่เรามาขอเราปลูกป่าทุกปีอะเคยคุยกับนักวิชาการเราอะวิจัยเราอยากวิจัยเรื่องเพิ่มพื้นที่ป่าคือแค่อยากรู้ว่าสามสิบปีมาเนี่ยประเทศไทยใช้งบปลูกป่าไปเท่าไหร่เนี่ยข้อมูลจากกรมป่าไม้ก็ไม่ได้มา
คุณธิวัฒน์ยังระบุอีกครับว่าพอให้กรมอุทยานเลือกระหว่างตัดงบคนหรือว่างบปลูกป่าสุดท้ายงบกำลังคนก็มักจะถูกเลือกตัดออกก่อนเสมอเลยครับเมื่อพูดถึงเรื่องปลูกป่าไปแล้วต่อมาคืองบส่วนจำนวนคนที่บางครั้งเราอาจจะพบความไม่ชัดเจนได้เช่นกันครับเพราะว่าจะมีกรณีตัวอย่างที่เรียกกันว่าลูกจ้างผีทำงานเป็นผู้พิทักษ์ป่าในอุทยานแห่งหนึ่งซึ่งผู้บังคับบัญชาจะมีโควต้าจ้างผู้พิทักษ์ป่าสิบคนแต่จะมีสองคนที่มาแค่ลงชื่อเซ็นรับแล้วก็อยู่บ้างครับส่วนเงินค่าจ้างให้ผู้พิทักษ์ป่าสองคนที่ไม่ได้ทำงานก็เข้ากระเป๋าผู้บังคับบัญชาในอุทยานนั้นๆ
ถามว่าเรารับเรื่องร้องเรียนข้อร้องเรียนไหมเราก็รับถ้าในระดับเป็นนโยบายอ่ะเราก็อยากยังมีข้อสังเกตเช่นงบประมาณปีที่ผ่านมาก็ชื่นชมอธิบดีคนปัจจุบันอ่ะเขาก็เซตกรอบขั้นบันไดของเงินของผู้พิทักษ์ป่าเพิ่มขึ้นอ่ะในรอบเป็นสิบปีเลยอ่ะอันนี้ก็เห็นใจหัวหน้าอุทยานแต่ละแห่งเขาขึ้นอ่ะเราก็เห็นด้วยแต่เราแค่อยากให้มีกรณีทุจริตอ่ะแบบที่บอกอ่ะพนักงานผีอะไรอย่างเงี้ย
นอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีกว่าหมื่นล้านบาทแล้วนะครับกรมอุทยานยังมีเงินอีกก้อนหนึ่งเรียกกันว่าเงินนอกงบประมาณครับ ข้อบังคับของเงินนอกงบประมาณถูกระบุไว้ในพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองแต่ความว่าเงินนอกงบประมาณของหน่วยงานรัฐให้นำมาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังเว้นแต่จะมีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นหรือได้ทำความตกลงกับกระทรวงการคลังไว้เป็นอย่างอื่นถ้าแปลง่ายๆก็คือหน่วยงานรัฐที่มีเงินนอกงบประมาณเขาสามารถจัดสรรรายได้ภายในองค์กรกันเองได้ครับและสสกับประชาชนจะไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารเงินนอกงบประมาณในกระทรวงต่างๆได้เลย โดยรายได้ส่วนหนึ่งที่อยู่ในหมวดเงินนอกงบประมาณของกรมอุทยานจะมีทั้งการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่ค่าที่พักค่าค้างแรมในพื้นที่เงินบริจาคจากมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานต่างๆและค่าสมัครสอบรายหัวเพื่อเข้าทำงานในกรมอุทยานณัฐพลโตวิจักษณ์ชัยกุล สสพรรคก้าวไกลหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุครับว่าเมื่อย้อนดูข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุทยานมีพื้นที่อนุรักษ์ในความดูแล หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งกำกับดูแลโดยสำนักบริหารพื้นที่จำนวนอนุรักษ์ ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศและทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งสามารถทำรายได้รวม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่ง ร้อยสามสิบสองจุดศูนย์สี่ บาท แบ่งเป็นค่าเปรียบเทียบปรับ ค่าตอบแทนที่พัก เงินบริจาค ค่าบริการหรือว่าค่าเข้า ณัฐพลอธิบายครับว่าระบบการจัดทำงบประมาณปัจจุบันตามพรบวิธีการงบประมาณกำหนดให้ทุกหน่วยงานระบุเงินนอกงบประมาณพร้อมแผนการใช้เงินแต่ว่าไม่ได้บังคับให้แสดงแผนการใช้จ่ายโดยละเอียดครับพอมีข้อกำหนดแบบนี้ประชาชนหรือว่านักการเมืองที่อยากรู้ยอดเงินนอกงบประมาณแต่ละปีของแต่ละหน่วยงานก็จะต้องดูผ่านเอกสารงบประมาณเล่มขาวคาดชมพูแต่ถ้าต้องการตรวจสอบแบบเจาะลึกแบบเข้มข้นก็ต้องไปขอกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงแล้วจะได้เอกสารทางบัญชีที่รู้ยอดยกมารู้ยอดลดเพิ่มรู้ยอดคงเหลือกับอีกทางหนึ่งก็คือต้องให้ทางหน่วยงานออกมาชี้แจงด้วยตัวเองครับเช่นเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วกรมอุทยานออกระเบียบใช้เงินนอกงบประมาณเพิ่มความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่บาดเจ็บและเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยวงเงินสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทแต่ถึงอย่างนั้นครับในเงินส่วนอื่นๆที่ไม่ได้แจ้งเราก็ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้มากกว่านี้และได้รู้เท่าที่เขาชี้แจงเท่านั้นครับ เมื่อเราไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบการใช้เงินนอกงบประมาณของกรมอุทยานอย่างละเอียดได้เราอาจจะต้องย้อนกลับไปจุดตั้งต้นจุดแรกสุดครับนั่นคือที่มาของเงินนอกงบประมาณในส่วนของการเก็บรายได้ค่าเข้าที่พบว่าน่าสนใจไม่แพ้กันครับเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรังที่มีสถานที่ท่องเที่ยวโด่งดังอย่างถ้ำมรกตพบการทุจริตการจัดเก็บค่าเยี่ยมชมซึ่งกลโกงก็เหมือนกับหลายๆที่ที่เป็นข่าวครับคือเจ้าหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้บริษัททัวร์ทำให้รายงานการจัดเก็บค่าธรรมเนียมไม่สอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่แท้จริงเพราะว่าจากตัวเลขที่ปรากฏในบัญชีครับพบว่าอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมบางเดือนเก็บค่าเข้าชมไม่เกิน สี่หมื่น บาทขณะที่อุทยานอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงมีรายได้ต่อวันหลักแสนบาทและเมื่อสุ่มตรวจก็พบบันทึกเจ้าหน้าที่ที่จดว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ เจ็ดสิบ คนซึ่งมันสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่มีนักท่องเที่ยวรวมแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนตัวเลขที่ถูกบิดเบือนขนาดนี้ทุกวันและทำติดต่อกันเป็นเวลานานทำให้อุทยานสูญเสียรายได้จำนวนมากครับหรือว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับสำนักข่าวไทย พี บี เอส รายงานความผิดปกติที่ลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งหนึ่งในภาคเหนือเมื่อนักท่องเที่ยวที่จองเต็นท์กับอุทยานถูกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ออกใบเสร็จค่าเช่าเต็นท์แต่ให้เป็นตั๋วบัตรสวัสดิการมาแทนรวมถึงพบเงื่อนไขแปลกๆว่านักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ใบเสร็จจะต้องจ่ายเงินเป็นเงินสดหน้างานเท่านั้นเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงครับว่าเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้จองมาก่อนพอเต็นท์ของอุทยานเต็มเลยต้องไปใช้เต็นท์ที่เจ้าหน้าที่รวมเงินกันซื้อมารองรับนักท่องเที่ยวเองเงินที่ได้จะถูกเก็บเข้างบสวัสดิการเลยออกใบเสร็จของอุทยานให้ไม่ได้ครับ ชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร ผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติแสดงความเห็นกรณีแบบนี้ว่าสามารถทำได้ แต่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสม เช่นต้องให้เต็นท์ของอุทยานเต็มจริงๆเสียก่อน ถ้ายังไม่เต็มนักท่องเที่ยวต้องมีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้เต็นท์ของอุทยานหรือว่าเต็นท์เสริมของเจ้าหน้าที่ และต้องไม่บังคับว่าจะต้องจองมาก่อนเท่านั้น อีกเคสหนึ่งก็เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ยุทธพงษ์ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับว่าอุทยานสามารถจัดเก็บรายได้เฉลี่ยวันละสองล้านบาท และเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เคยจัดเก็บได้เพียงแค่วันละ หกแสน บาท ในรายงานข่าวหลายแห่งระบุเลยครับว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีเอ่ยถึงการทุจริตคอร์รัปชันในช่วงที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาคาราคาซังที่ไม่ได้รับการแก้ไขจริงจังเพราะว่ามีอดีตเจ้าหน้าที่อุทยานหลายรายร่วมมือกับบริษัททัวร์หลายเจ้าทุจริตการเก็บรายได้ค่าเข้าจนยอดจัดเก็บไม่เท่ากับจำนวนผู้มาท่องเที่ยวจริง หลายครั้งเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้มีอภิสิทธิ์ชนเข้าพื้นที่แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนระบบใหม่ เปลี่ยนเจ้าหน้าที่อุทยานทำให้ยอดจัดเก็บมีความเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน รายได้จึงพุ่งสูงอย่างรวดเร็วครับ ด้วยตัวอย่างหลายกรณีที่เกิดขึ้นติดต่อกันมาเรื่อยๆแบบนี้ครับทำให้เราเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับอุทยานทั่วประเทศ ที่ได้แต่ตั้งคำถามครับว่าเพราะเหตุใดถึงมีปัญหาคอร์รัปชันต่อเนื่อง ระเบียบข้อบังคับหย่อนยานตรงไหน แล้วทำอย่างไรถึงทำให้เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีก เพื่อให้เงินที่ควรจะเข้าสู่ระบบเป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสมและโปร่งใส รัฐพลอธิบายถึงการจัดสรรเงินนอกงบประมาณของกรมอุทยานครับว่าต้องทำตามระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติว่าด้วยการนำส่งการเก็บรักษาและการใช้จ่ายเงินเพื่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูและบำรุงรักษาอุทยานแห่งชาติวนอุทยานสวนพฤกษศาสตร์หรือสวนรุกขชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแต่ละหน่วยงานภายในกรมอุทยานจะเสนอโครงการกันภายในว่าจะทำอะไรบ้าง จากนั้นคณะกรรมการการเงินอุทยานแห่งชาติที่ถูกแต่งตั้งขึ้นตามระเบียบข้างต้นจะเป็นผู้พิจารณาอนุมัติ ซึ่งรายได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะถูกนำมาจัดสรรเพื่อใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินบำรุงรักษาและส่วนเสริมโครงการต่างๆ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้หน่วยงานภายใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดสรรเป็นงบสำรองกรณีเร่งด่วนหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินแต่ว่าไม่ทราบยอด ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งให้เทศบาลหรืออบต.ที่เป็นที่ตั้งของอุทยานนั้นๆครับ เมื่อไม่สามารถตรวจสอบการใช้เงินทั้งหมดได้ ดังนั้นการดูแลที่มาของเงินจึงเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากขึ้นครับ กรมอุทยานได้นำระบบที่เรียกว่า e-ticket มาใช้อำนวยความสะดวกเพื่อเก็บข้อมูลและลดความเคลือบแคลงใจต่างๆ เกี่ยวกับค่าเข้าอุทยานนำร่องหกอุทยานยอดนิยม อย่างเขาใหญ่ เอราวัณ ดอยอินทนนท์ อ่าวพังงา เกาะพีพี และซิมิลัน แต่มันก็ยังมีปัญหายิบย่อยครับ โดยเฉพาะกับอุทยานทางทะเล เพราะว่าวิธีการเข้าชมอุทยานก็ต้องซื้อทัวร์หรือว่าเช่าเรือ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักไม่ได้จองล่วงหน้า เมื่อเรือไปถึงค่อยจ่ายค่าเข้าอุทยานที่ท่าเรือบนเกาะ มีกี่หัวมากี่คนก็จ่ายเงินสดกันตามนั้น พอมีระบบ e-ticket ขึ้นมา ตัวระบบออกแบบให้นักท่องเที่ยวซื้อบัตรเข้าด้วยตัวเองแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ซื้อออนไลน์จ่ายตรง วิธีการนี้ไม่มีปัญหากับอุทยานแห่งชาติแบบที่เดินทางไปเองได้ แต่มีปัญหามากกับอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวต้องซื้อทัวร์หรือว่าเหมาเรือ เพราะว่าระบบไม่สามารถให้บริษัททัวร์หรือเจ้าของเรือจองตั๋วแบบรายหัวได้ เพราะ e-ticket ถูกทำขึ้นเพื่อลดช่องโหว่ แต่ไม่ได้เหมาะกับอุทยานที่เดินทางไปด้วยทัวร์เป็นส่วนใหญ่ อุทยานทุกแห่งทั่วประเทศเลยยังต้องใช้ระบบดั้งเดิม คือการซื้อตั๋วที่หน้างานครับ ณัฐพลจึงมีข้อเสนอเพื่อลดช่องโหว่ที่ว่านี้ สอง เรื่องครับ เรื่องแรกคือระบบ e-ticket ต้องทำช่องทางสำหรับบริษัททัวร์ไกด์คนมานำเที่ยว เพื่อให้สามารถจองในแบบหลายคนหลายหัวได้ และต้องยกเลิกได้ง่ายด้วยเช่นกันครับ อันที่สองคือการซื้อตั๋วหน้างานต้องยกเลิกการฉีกคูปองเป็นเล่มๆให้นักท่องเที่ยว แต่ต้องเป็นระบบ register ข้อมูลผู้เข้าอุทยาน พร้อมรับเงินออกใบเสร็จออกคูปองแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดข้อเสนอนี้อาจไม่จำเป็นต้องทำทุกอุทยานนะครับ เพราะว่าหลายที่ไม่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ไม่มีรายได้สูงทำให้ไม่คุ้มที่ต้องลงทุนระบบหน้างาน แต่ข้อเสนอนี้ต้องบังคับทำกับอุทยานที่มีความพร้อม มีรายได้เยอะ หรืออุทยานที่ประเทศต้องการจะยกระดับ นอกจากนี้การจัดการเงินนอกงบประมาณให้มีประสิทธิภาพโปร่งใส ป้องกันข้อครหา อาจสามารถทำได้ด้วยการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ โดยเฉพาะหน่วยงานท้องถิ่นที่ทั้งตรวจสอบและถ่วงดุลและเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันขณะที่คุณทิวัฒน์ก็มองว่าเงินนอกงบประมาณที่แบ่งให้ท้องถิ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจน้อยเกินไปครับ เพราะเวลานักท่องเที่ยวเดินทางไปยังอุทยานก็ต้องอยู่ในพื้นที่จังหวัดที่ตั้งอุทยาน เกิดการสร้างขยะสร้างมลพิษ ดังนั้นอุทยานกับท้องถิ่นควรต้องทำงานด้วยกันมากขึ้น
ถ้าอยากให้มันโปร่งใสไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการร่วมมือกับหลายหน่วยงานเงินนอกงบประมาณตัวนี้อะอย่างน้อยถ้าเปิดการมีส่วนร่วมจากท้องถิ่นเราจินตนาการดูว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไปนั่งเก็บตั๋วอยู่ด้วยแล้วเงินส่วนนี้สุดท้ายมันก็ต้องเป็นเงินมามาที่ท้องถิ่นมันมีเปอร์เซ็นต์แบ่งความโปร่งใสมันก็ต้องมีแบบคนมามา check balance อ่ะมันเป็นเงินนอกงบประมาณแต่ขอได้ไหมต้นทางของเงินนอกงบประมาณเนี่ยมีหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเขาจะได้รับผลกระทบได้รับประโยชน์อะไรด้วยอ่ะอย่างน้อยแบบไปนั่งคู่กันได้ไหมหรือเป็นกรรมการซึ่งอุทยานแต่ละแห่งก็มีคณะกรรมการอุทยานอยู่แล้วอ่ะทำไมจะส่งคนเป็นตัวแทนหรืออะไรไปนั่งเก็บคู่กันหรือว่าอะไรสักอย่างถือบัญชีร่วมอะไรก็ได้จริงๆแล้วมันอาจจะต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นให้ท้องถิ่นใช่ไหมภารกิจอะไรบางอย่างที่อปทสามารถเข้าไปช่วยสนับสนุนอุทยานโดยอุทยานไม่ต้องมาตั้งงบเพิ่มอ่ะต้องวินทั้งคู่อ่ะสมมติอาจจะจากห้าเป็นสิบแต่เรื่องขยะในอุทยานเนี่ยท้องถิ่นก็ต้องมาจัดการแชร์โครงสร้างอะไรร่วมกันบางอย่างที่อุทยานไม่ต้องตั้งงบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอย่างน้อยตัวแทนจากท้องถิ่นก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ถือเป็นการช่วยตรวจสอบถ่วงดุลจากหลายๆฝ่าย และยกระดับท้องถิ่นกับอุทยานควบคู่กันไปด้วย ดรพลก็มีข้อเสนอสำหรับเรื่องนี้คล้ายกันครับ เขามองว่าควรลดสัดส่วนของเงินบำรุงรักษาและส่วนเสริมโครงการต่างๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มให้กับท้องถิ่นจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับ แต่สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง แค่มีรายได้เพิ่มหลักแสนถึง หนึ่ง ล้านบาท ก็มีความหมายและเอาไปทำอะไรได้มากขึ้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไปเติมกับโครงการต่างๆ แต่ได้รับจากงบประมาณรายจ่ายอยู่แล้ว เช่นการทำแนวกันไฟ การแก้ไขหมอกควันฝุ่นพิษ การดูแลทรัพยากรธรรมชาติ โครงการเหล่านี้ควรบริหารจัดการตามวงเงินที่อุทยานทำเรื่องขอในปีงบประมาณ หากทำตัวเลขของงบประมาณแล้ว แต่ไม่พอจนต้องนำเงินนอกงบประมาณมาสมทบ อาจแสดงให้เห็นว่ากระบวนการจัดทำแผนหรือว่าโครงการกำลังมีปัญหาครับ แต่ในกรณีที่กรมอุทยานจะนำเงินนอกงบประมาณไปทำโครงการที่มีประโยชน์นอกเหนือไปจากงานตามภารกิจ เช่นโครงการพัฒนาเยาวชน ค่ายเยาวชนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับช้างป่า โครงการนักเรียนนักศึกษาอาสาพิทักษ์อุทยาน หากโครงการลักษณะนี้ถูกบังคับให้รายงานแผนล่วงหน้า บังคับให้รายงานผลการดำเนินการ อาจก่อให้เกิดประโยชน์มากขึ้น และถ้ามันโปร่งใสมากพอ ก็จะไม่มีใครมาตั้งคำถามถึงการจัดสรรเงินนอกงบประมาณว่ามีเท่าไหร่ หายไปไหน หรือว่าถูกใช้ไปกับอะไร ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ KEY MESSAGES และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ